สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ครับอยู่กับครูออฟอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูออฟจะมานำเสนอวิธีการประดิษฐ์หมอนสำหรับรองพุ่มนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ เตรียมพานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้า นิ้วนะครับ เสร็จแล้วครับ เกาโฟมเป็นรูปวงกลม โค้งทั้งสองฝั่งนะครับ ใช้โฟมหนา สอง นิ้วครับ โฟมจะเกินจากขอบพานนะครับ สังเกตว่าจะเกินจากขอบปากของพานออกมา หนึ่ง นิ้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อเราได้โฟมแล้วก็พานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีโฟมอีกแผ่นหนึ่งสำหรับอัดลงไปในพานแบบนี้นะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ ยิงกาวรอบๆนิดนึงครับ เราเตรียมพานเสร็จแล้วนะครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ยิงกาวลงบนโฟมนะครับ แล้วก็ใช้เทปลูกไม้สีทองครับ ติดลงไป ติดจากด้านในนะครับ อันนี้ต้องเอาให้ทำให้เป็นวงกลมก่อนครับ ตัวนี้เราก็จะใช้เป็นหมอนสำหรับรองตัวพุ่มนะครับ เวลาเรายิงกาวใส่โฟมเราต้องรีบติดเลยนะครับ เพราะว่ากาวร้อนกับโฟมเมื่อเรายิงกาวร้อนลงบนโฟมแล้วโฟมจะยุบทันทีเลยครับ เราต้องเร็วนิดนึงครับ เวลายิงกาวเราก็ลากยาวๆเลยครับ เวลาติดเทปลงไปจะได้ติดยาวทีเดียวครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านบนนะครับ ในส่วนของด้านบนเราก็จะติดเข้าไป ข้างในลึกกว่าด้านล่างนะครับ เพราะว่าเวลาเราวางตัวพุ่มไปแล้วก็จะได้พอดีนะครับ มองไม่เห็นสีขาวของโฟมนะครับ ติดเผื่อเข้าไปนิดนึงครับ รอบสุดท้ายครับ เสร็จแล้วก็ตัดออกครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการประดิษฐ์หมอนสำหรับรองพุ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ